สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ กบเอาอาหารมื้อเย็นของกบมาทักทายทุกคนนะคะ วันนี้กบทำหมูกรอบนะคะ ทุกคนกบก็ซื้อหมูกรอบมาจากร้านเอเชียเนาะก็ต้มนะคะ เอาหนังลงหม้อเนาะต้ม 15 นาทีนะคะ ทุกคน พอต้ม 15 นาทีเอามาพักเอาไว้นะคะ ก็จิ้มจิ้มจิ้มหนังนะคะ หนังของหมูกรอบนะ นี่จิ้มหนังของหมูนะคะ จิ้ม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 ทาเกลือนะทุกคน ทาเกลือ แล้วก็เอามาแช่ในน้ำส้มสายชูเนาะทุกคน เอาหนังส่วนหนังแช่ในน้ำส้มสายชูประมาณ 15 นาที แล้วกบก็เอาไปผึ่งนะคะ เอาไปผึ่งลมอยู่ข้างนอกก็คือเหมือนกับผึ่งแดดนิดหน่อยนะทุกคน เพราะว่าอากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็เอามาทอดในหม้อหม้อทอดไร้น้ำมันนะทุกคน กบก็เอามากินกับส้มตำนี่ค่ะ เมนูเย็นนี้ของเรา ก็จะมีส้มตำนะคะ ส้มตำครกนี้ไม่มีมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าหนูอ่ะหนูกินหนูใส่ส่วนมากสามีก็เป็นคนกินนะมะเขือเทศเพราะกบก็ไม่ค่อยกินมะเขือเทศในส้มตำแต่ก็แปลกเหมือนกันกบกินมะเขือเทศที่อยู่ใน กบก็ไม่เข้าใจ กบไม่กินมะเขือเทศที่อยู่ในสลัด กบไม่กินมะเขือเทศที่อยู่ในส้มตำแต่กบกินมะเขือเทศที่แบบเหมือนอยู่ในหม้อต้มอย่างเงี้ย อย่างเช่น ขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่างเงี้ยเออกบก็กิน แล้วก็อะไรอีกก็มีหลายอย่างที่มันเหมือนกับเออต้มยำอะไรแบบเนี้ยเออต้มยำกบก็กิน แต่กบไม่เข้าใจว่าทำไมในส้มตำแล้วก็ในสลัดกบไม่กินนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซุปมะเขือนะทุกคนกบอยากกินมากเลย เพราะว่าเนื่องด้วยคุณแม่นะแม่กับลูก วันนั้นเขากินซุปมะเขือกบบอกโอ้เอ้ยกบมีมะเขือ กบพอดีเลยกบมีมะเขือในตู้เย็น กบก็จะมากิน แกล้มกับถั่วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ มื้อเย็นของกบกับคุณอำนาจ ตบท้ายด้วยแตงโมนะคะ เย็นๆจากตู้เย็นนะคะข้าวเหนียว โอเคค่ะ ทุกคนกบก็เอาคลิปมื้อเย็นมาทักทายทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะพรุนโอเคค่ะ กบไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะมาค่ะ มากินส้มตำด้วยกันกับกบกับหมูกรอบ ซุปมะเขือค่ะ ไปแล้วจริง ๆ นะคะบ๊ายบายรักทุกคนค่ะ mini heart นะคะ mini heart ไหมคะ
หิว
เขาหิวข้าวแล้วค่ะทุกคน ไปล้างมือ <laughs> โอเคบ๊ายบายจริง ๆ ค่ะ นี่ค่ะทุกคนมื้อเย็นอีกวันถัดมานะคะ กบผัดคะน้าหมูกรอบนะ หมูกรอบกบทำเองนะคะทุกคน ได้แบบ อันนี้ก็คือคะน้าซื้อ <laughs> คนสาตบมือให้คะน้าซื้อมาจากInternational นะ ขอโทษค่ะทุกคน ขอโทษนะคะเอ้ย <coughs> thank you โอ้ sorry ที่รัก sorry ค่ะทุกคนกล้องสั่นเลย กบทำหมูกรอบเองแล้วก็ผัดคะน้า อันนี้ก็คือคะน้า3 เหรียญนะ กบผัดได้หนึ่งจาน นี่จำได้ไหมคะกระดูกที่กบซื้อมา ตอนแรกกบนึกว่าจะไม่มีเนื้อนะทุกคนกระดูกแค่3 เหรียญเอง ได้เต็มหม้อเลยนะ นี่ก็คือหนึ่งถ้วยแล้วก็อยู่ในหม้ออีก มีแต่เนื้อเลยนะ กบทำต้มแซ่บทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนก็ขอจบคลิปนะคะ กบเอาเมนู2วันนะคะ อาหาร2วันมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ มื้อเย็นของเรานะคะ วันถัดมาจากเมื่อวานค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้ว